สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะทำเรื่องที่เป็นถือว่าเป็นไสยศาสตร์นะครับ วิธีการสังเกตคนโดนของ และวิธีการแก้ตำรับอาจารย์ พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิต และอาจารย์ก้อย เลขอะไรนะ
เลขมหัศจรรย์
เลขมหัศจรรย์นะครับ
พลังเปลี่ยนชีวิต
พลังเปลี่ยนชีวิต คนโดนของกับคนบ้า หรือคนเสพยาบ้าเกินขนาด มันมีวิธีการสังเกตยังไงอาจารย์เริ่มต้นของอาจารย์ก่อนมีสูตรยังไง
ครับ
มีวิธีการยังไง
คนโดนของ
คืออะไรคนโดนของคืออะไร
คนโดนของก็คือโดนลมเพลมพัดมาใช่ไหม
ครับผม
ถูก ถูกน้ำมันพรายเขาเรียกผีทำก็ได้นะครับผีทำน้ำมันพรายคือผีทำคุณผี
ผีทำก็ได้ ครับผม ครับ
ตำแหน่งของคุณผีอย่างเงี้ยเราจะมองได้ชัดเจนเลยคือคุณอยู่ด้วยกันประจำคุณจะเห็นว่าถ้าหน้าเขาเปลี่ยนไป
ครับ อยู่กันปกตินี่แหละ
นะครับ เห็นทุกวันไงจะรู้
ครับผม
ถ้าเปลี่ยนไปปุ๊บรู้ถ้าคนนานๆเห็นทีเดือน2 ปีเจอทีจะไม่รู้หรอกครับเพราะผิวมันเข้มขึ้นหน้ามันคล้ำมันจะมีเงาเวลามองให้มองครึ่งตาหลีๆมองนานๆมันจะมีเงาคล้ำๆนะแสดงว่าใช่
ครับผม
เพราะเวลาคุณผีมันอยู่กับเราเนี่ยคนไหนที่โดนเนี่ยมันจะหลบคนมีวิชามันจะหลบเพราะฉะนั้นนะต้องนั่งคุยกันนานๆแล้วจะเห็น
ครับ ครับ
เพราะมันจะหลบมันจะซ่อนมันจะแอบมันจะแฝงอยู่มันไม่เห็นง่ายๆนั่นแหละครับมันจะแฝงนะครับแต่เวลาเดี๋ยวมองกันไปนานๆนั่งกันเป็นชั่วโมงปุ๊บเดี๋ยวมันแวบแวบลูกค้าวันนั้นดูปุ๊บแวบไปแวบมาเป่ามันซะเลย
ครับผม โอเค คนโดนของ แตกต่างจากคนบ้า
แตกต่างครับคนโดนของเนี่ยรู้ตัวนะครับแต่ถ้าโดนหนักๆอันนี้เขาเรียกว่าเพี้ยนอย่างนั้นมันมี
ครับ
เวลาเขาโดนไสยศาสตร์เนี่ยคุณก็เป่าด้วยวิชาก็จะรู้ใช่ไหมครับไม่ใช่ไปตีเอาหนักๆเพี้ยนมันไม่ใช่นะครับเขาใช้วิชาพเวท
ครับ ครับผม
นะครับตีว่าเบาๆไม่ใช่ตีจนเนื้อแตกอันนั้นไม่ใช่
ครับ
ร่างเจ็บ
ครับผม
นะครับต้องสันนิษฐานก่อนถ้าผู้หญิงมาต้องถามมาก่อนว่าคุณเป็นประจำเดือนหรือเปล่า
ครับ
นะครับถ้าเป็นไข้ทับฤดูฤดูทับไข้เพี้ยนได้ครับ เพี้ยนได้ครับ
<laughs> คนโดนของในช่วงไข้ทับฤดู หรือมีประจำเดือนมา อย่าเพิ่งตีความว่างั้น ให้ดูว่าเป็นมีช่วง
โดนตัวนี้หรือเปล่าคือ
เป็นประจำเดือน
ฤดูทับไข้ไข้ดูเพี้ยนนะ
ครับ
สมัยผมเป็นเณรอยู่วัดหลวงพ่อเกษมวัดม่วงทองอำเภอวิเศษชัยชาญหลวงพ่อล่ามโซ่เป็น
ครับ
6-7 เดือนเลยกินน้ำมนต์ทุกวันหลวงพ่อว่าอันนี้ไม่ได้ผีเข้าอันนี้มันไข้ทับฤดู
ครับ ครับ ไข้ทับฤดู ต้องสังเกตเพี้ยน
เพี้ยน เพ้อเลยครับนะครับแต่ถ้าอยากอันนี้ผู้หญิงนะถ้าบ้าก็ต้องดูตรงนั้นนะครับ
ครับผม ครับ ถ้าบ้าคุณการเข้าไปหาจิตแพทย์
ครับ
ไม่ใช่เรื่องผิดปกติใดๆนะครับใน
ไม่ใช่ครับทุกวันนี้ไม่ใช่
ทุกวันคนเครียดก็เครียดไปได้
ไปได้ ไปปรึกษาหาวิธีบำบัดนะครับ
ครับผม
หมอดูก็เหมือนหมอจิตแพทย์นั่นแหละ
ครับผม โอเค
นั่นแหละครับ
วิธีสังเกตมีอย่างอื่นอีกไหมดูลักษณะสีหน้าคล้ำ
ดูส่วนมากเห็นคำๆก็จบเลยนะมองครึ่งตาหลีหลีตานานๆมองดูว่าเราเป็นเงาคล้ายๆฝ้าแต่ฝ้าอะไรมันหมุนไปหมุนมาได้
ครับ
นั่นแหละครับ
อาจารย์ก้อยเคยสังเกตเห็นไหมคนโดนของ
พอ
พอรู้ไหมพอมี sixth sense ทำได้ไหม
ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าอย่างเดียวกับอาจารย์พงศกรแหมเจ้าพ่อไสยศาสตร์เขาแย่งซีนไปหมดละ
ครับ ครับ
จะบอกว่า อย่างทั่วๆไปให้สังเกตคนเนี่ย
อ่า
ถ้าผิวหน้าคือผิวคล้ำกับหน้าคล้ำนี่ไม่เหมือนกันนะ
อืม
อันนี้มันต้องใช้วิธีที่จะดูเอาเอง
ครับ
ผิวคล้ำกับหน้าคล้ำฟังดีๆ
ผิวคล้ำจากดักตากแดดเนี่ยธรรมดา
ธรรมดา
อ่า
ผิวคล้ำกับหน้าคล้ำจะไม่เหมือนกัน
ครับ
สังเกตง่ายๆคนไม่มีสง่าราศีอ่ะ
ครับ
คุณเข้าใจไหมบางเขาก็อาบน้ำแต่งตัวสะอาดแต่ทำไมหน้าตาดูมอมแมม
ครับ
หลายอย่างยิ่งสมมุติเราอ่ะเป็นคนที่ถือศีลกินเจสวดมนต์ไหว้พระอ่ะรวมอ่ะถ้าคนมีวิชาอย่างอาจารย์พงศกรง่ายๆเลย
เขาสังเกตง่ายสังเกตง่าย
ใช่และอีกอย่างหนึ่งที่จะให้สังเกตนะคนพวกนี้จะไม่เข้าใกล้เกลียดขี้หน้ามันเลย
ครับ
ความรู้สึกเขาจะเกลียดขี้
เออ
เกลียดขี้หน้าเลย
หน้าเลยแล้วจะไม่ให้เจ้าตัวนั้นเดินเข้ามาใกล้
จะกลัว
เออ
แต่ให้ความรู้สึกเกลียด
เอาอันนี้แบบนี้คือไม่รู้จักกันนะ
เกลียดจะได้ ถ้าเกิดคนโดนของอยู่ไม่รู้จักเกลียดคนนี้คือไม่ให้
อ่า
อยู่ๆเหม็นขี้
เข้าใกล้
อ๋อเจออาจารย์
หน้า
ผี
ปุ๊บไม่อยากเจอ
ไม่อยากเจอ
ใช่ สมมติ
พวกนี้ผีทั้งนั้นอ่ะ
ถ้าไม่รู้จักกันแต่ถ้าในกรณีที่รู้จักกันแล้วยิ่งสนิทกันอยู่ๆมาเห็นหน้าเนี่ยจะเดินหนีจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะต้องสังเกตเอาเองสมมติคนสนิทกันเราจะรู้นิสัย
อ่า ครับ
มันจะเบือนหน้าหนีละจะอะไรละ
ให้เราสังเกตนิสัยคนที่เรารักคนที่เป็นเพื่อนเรา
สมมติคนอยู่ใกล้กันนะ
นั่นนี่ ใช่
ครับผมจะรู้สึกง่ายกว่า
เราจะสังเกตได้จะไม่ยอม
ใช่
เข้าหาเรา
ครับ
ประมาณอย่างนี้
อ่า
ถ้ายิ่งคนนั้นน่ะยิ่งมีวิชาหรือยิ่งมีแบบออร่าการสวดมนต์การไหว้พระการคือเขามีคุณงามความดีอย่าลืมพวกนี้มันคุ้มตัวคน
ครับ ครับ
ใช่
พวกนี้จะมีอากัปกิริยาที่แปลกและแตกต่างออกไป
อืม
ครับ
ซึ่งจริงๆถามว่าไอ้บ้ากับโดนผีเข้าหรือโดนของเนี่ยมันก็ใกล้กันมากเลยนะ
ครับผม
อืมใช่
ต้องสังเกต
ครับผม
แล้วต้องไม่เข้าข้างตัวเองอุ้ยตายแล้วฉันมีเซนส์อย่างนั้นไม่ใช่นะ
โอ้มีนะ
อ่า อ่ะ
มีเยอะไอ้ที่เข้าข้างตัวเอง
ผีอยู่กับตัวบอกว่าตัวเองมีเซนส์
ไอพวกอุปโลกตัวเองมี
ว่าก็ตัวเองเป็นองค์เลยอ่ะ
เยอะ
อ่า
ผีทั้งนั้นเลย
อ่า
ผมไล่โอ้โหเห็นแล้ว ผี
อาจารย์คนโดนของมาหาลูกอาจารย์นะอาจารย์จะแก้ยังไง
คือต้องดูก่อนว่าเป็นลูกศิษย์เราไหม ถ้าเขาไม่ศรัทธาเราเราแก้เข้าไปเราได้เราเขาไม่ศรัทธาเราอยู่ดีอ่ะ คือไม่ได้มาด้วยใจ
ถ้าไม่เชื่อไม่ต้องมา
คือเขาไม่ได้มาด้วยใจไม่มีทางละครับแล้วผมไม่รับคนนอกบอกเลยนะครับจะช่วยเฉพาะลูกศิษย์
ครับ อ่า
พูดตรงๆนะตอนนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งลูก
เท่านั้นเอง พูด ตรงไปเลย
ครับ
ศิษย์อะโดนของเขาไปงานไหว้ครูที่อื่นแล้วไปโดนของ
ครับ
ไปงานไหว้ครูของลูกศิษย์ผมอีกคนหนึ่งที่ไปร่างทรง
แล้ว แล้วมาแล้วก็บอกอาจารย์ว่าอาจารย์ก้อยหนูโดนของผู้ชายเข้ามาเราก็แบบโอ้ยงานเต็มเลยเหนื่อยบอกแป๊บนึงรออาจารย์พงศกรละกันเพราะว่าจะจัดงานไหว้ครูวันรุ่งขึ้น
ครับ
อาจารย์พงศกรมาคือเราก็ทำงานสั่งงานไปตามปกตินู่นเนี่ยเขาไปยืนทะเลาะกันอยู่ตรงช่วงโล่งๆอ่ะที่โล่งๆเขาทำพิธีไล่อยู่
คือคนนี้ วันนั้นจะจัดงานไหว้ครูวันรุ่งขึ้นอยู่แล้วก็จัดเตรียมของกันอยู่ก็ให้เขาไปจันก้อยได้ให้เขาไปทำความสะอาดองค์พระราหู
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่เขาผู้หญิงเขามองเงี้ย
ทำนะหมายถึงว่าตัวเขาฝืนสู้
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาฝืนสู้นะ
ผีมันไม่กล้ามองราหูราหูเป็นยักษ์
จับ
ครับ
คนนี้จะกลัว
ทำแต่หน้าเนี่ยเอียงขึ้นไปอย่างนี้เลย
อาจารย์ผม อาจารย์ครับ แล้วถ้าผมไม่ใช่ลูกศิษย์อาจารย์อาจารย์จะรับได้ถ้าผมญาติแล้วกันหมายถึงว่า
คือผมไม่
ลูกศิษย์อาจารย์มีเป็นญาติหรือต้องมาทางสายลูกศิษย์
คือไม่เป็นไม่ใช่คือเราไม่ใช้ไม่รับสุ่มสี่สุ่มห้า
อ่า
เพราะอะไร
คือเชื่อผมเถอะว่าช่วยไปคือค่าครูก็ไม่ได้เยอะ
อ่า
ช่วยไปก็ไม่ได้อะไรแล้วมันมีแต่เรื่องปวดหัวมา
ไม่ ช่วยไปไหม
มีเสมอตัวขาดทุนอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ไม่ใช่อันนี้เป็นคนนอกนะเดี๋ยว
ผม
อ่า
อืม
อธิบายให้ฟังบางคนไม่เข้าใจ
ถ้าสมมติว่าคนนอก
อืม
อาจจะไม่เข้าใจ
ใช่แต่ทีนี้อย่างก้อยเป็นหมอดูด้วยเนี่ยก้อยเข้าใจอาจารย์พงศกรตอนแรกก็ไม่เข้าใจยังคิดว่าทำไมเขาไม่ช่วยคนใจดำจังเรานึกในใจเราก็
ครับ เออ พูดตรงๆเลย
ไม่ได้กล้าพูดกับเขาเนาะแ
อืม
ครับ
ต่ทีนี้พออยู่เราทำงานพวกนี้อยู่ใกล้ชิดอย่างรู้ละเพราะอะไร
ครับ
อย่างที่อาจารย์พงศกรพูดตรงๆอะนะว่าถ้าไม่ใช่ลูกศิษย์เราก็ไม่อยากช่วย
ครับ
โอเคเงินค่าครูหรืออะไรเนี่ยเราไม่ได้สนใจอาจารย์พงศกรก็ไม่ได้เก็บกับลูกศิษย์เลยนะคนที่เขาช่วยเขาเคยช่วยชีวิตคนหลายคนนะที่ตายอ่ะ
ครับ ครับ
อยู่อ่ะเนี่ยเรียกว่าวิญญาณออกจากร่างไปแล้วอ่ะช่วยกลับมานะแต่เขาได้บุญใหญ่ตรงที่ไหนรู้ไหมเพราะผู้หญิงคนนั้นนะเคยด่าพ่อล่อแม่ไว้อยู่ๆกลับมาดึงชีวิตกลับมาเนี่ยกลายเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระทำบุญใส่บาตรไม่เคยด่าพ่อด่าแม่อีกเลย
อ่ะ ครับ
คือได้รู้ความตายเป็นยังไง
อาจารย์ ผมจะมีวิธีการไม่ให้โดนของได้ไง วิธีกันเลยกันแบบว่า
วิธีการ
วิธีผมจะหาเครื่องรางหรืออะไรว่ามาเก็บไว้ว่าเฮ้ยไอคนปกติเนี่ย
นี่พุทธนะผู้ชายใช่ไหม
ทั้
เดี๋ยว
งสองพวกเลย
คือการทำบุญอธิษฐานสวดมนต์ทุกเช้า
ครับ
นะครับก็ในการคบคนก็สำคัญ
ครับผม
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยการหาของพวกนี้ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อน เพราะอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเยอะ
ค่ะ
อ่า
มันไม่ได้
ผมเป็นแอดมินเพจอยู่บางเพจเนี่ยขายน้ำมันพายกันก็มี
เดี๋ยวนะ
อ่า
มีทั้งจริงและปลอมด้วย
น้ำมันคือไอ้พวกนี้นะครับ คือไอ้ของจริงนะมีแต่ไอ้ของปลอมมีไม่น้อย
อืม
อ่ะขอเคล็ดลับนิดนึงอาจารย์ก้อยบอกเลยเพราะว่าเราก็อยู่ในสายขาวมาตลอด
อ่า
อืม
ครับ
ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่อยากจะไปยุ่งกับเกี่ยวข้องกับของพวกนี้คุณจะต้องไม่เล่นสายดำด้วย
ใช่
อ่า
คุณทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องทำสายขาวเช่นคุณไปอาบน้ำมนต์อ่ะคุณก็ต้องอาบที่ไหนที่วัดคุณจะต้องมีสติด้วยอ่ะบวกสติเข้าไปด้วยนะคะไปหาพระไม่ใช่ไปคนเดียวแล้วก็ต้อง
อ่า
ถ้าเป็นผู้หญิงไม่แนะนำให้ไปคนเดียว
อยู่ในที่ ถูกต้อง
ครับผม
ต้องไปต้องมีเพื่อนไปเอาเพื่อนนี่คือต้องช่วยเหลือกันได้นะไม่ใช่เอาลูก5
อืม
ขวบไป
อ่า
อืม
นี่ยกตัวอย่างให้ฟังจากที่เราเห็น
ถ้าไปอาบง่ายๆก็คืออาบน้ำมนต์ที่วัด
ใช่
ครับผม
สมมติคือต้องดูที่ดูทางดูคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ดูที่
ครับ
คือ
เหมาะสม
วัดสมัยนี้เข้าผู้หญิงก็อย่าไปเข้าคนเดียวไม่รู้ว่าปลอดภัยนะครับ
ก็ไม่ใช่ว่าปลอดภัย แน่
ครับ
ก็พระก็ต้องเก่งอีกเดี๋ยวดูนี่หาเก่งยากไหมล่ะ
ครับ
เอา
ยากมาก
พูดอย่างนี้เดี๋ยวจะมาเคืองกันอีกอันเนี้ยเลยเข้าใจไง
อืม
วิธีการสังเกตว่าวัดนั้น
ตอนเนี้ยเข้าใจ
อืม
สำนักไหนเก่งไม่เก่งคุณก็ศึกษาว่าเฮ้ย เขาต้มตุ๋นหรือหลอกลวงไหมไอ้ที่ไปแก้เป็นมือเป็นพันเนี่ยนะครับไม่มี
อืม อืม
ใช่ไหมอาจารย์
ค่าครูไม่ได้เยอะอะไรเลยไม่ได้เยอะ
ค่าครูในการอาบน้ำมนต์หรือแก้ของเนี่ยไม่ได้เยอะ
เขาบอกว่าหูช่วยเขาแล้วได้บุญไอ้บุญน่ะมันได้อัตโนมัติอยู่แล้ว
บุญน่ะได้อยู่แล้ว
ครับ
ผมบอกเลยคุณอย่าไปคิดเอาบุญมาอ้างเอิงนะครับแต่ทีนี้
ครับ ครับ
บางทีเราช่วยคนก็ต้องดูเล่นช่วยไม่ดูตาม้าตาเรือยกตัวอย่างมาหนึ่งเคส
อ่า
เพื่อนอาจารย์ก้อยนะ
อ่า
ค่ะ
ขายของขายยำอยู่ตรงตลาดอะไรนะบางลำพู
อ๋ออ๋อ อะไรนะ
อ่า
เขาเรียกอะไรอะ
ข้าวสาร
ตอกข้าวสาร
ข้าวสาร
โอ้ขายก็งั้นๆนะรถเข็นนะขายมาหลายสิบปีวันปีนั้นพอดีไปเจอแล้วก็เขาชวนมางานไหว้ครูเขาก็มาเขาก็มีองค์ นะครับ
เขามาปีที่สองนะไม่ได้ปีแรกนะ
มาเสร็จ เห็นแล้วหาเอ้ยโดนของนี่หว่านึกอยู่ในใจทำไงวะเนี่ยเขาก็อาบน้ำมนต์ด้วยแล้วก็อาบไปเสร็จหน้าเขาใสขึ้นกิ๊กเลย
อ่า
กลับไปวันนั้นลงสาริกาลงหน้าทองกลับไปวันนั้นขายดีแบบไม่เคยขายว่ารถเข็นเนี่ยคนลุมไม่เคยมา 20กว่าปีไม่เคยเจอแบบนี้
เขาบอกเลย ไม่ตั้งแต่ขายมาไม่เคยเจออย่างนี้
ครับ
ก็ไอตัวไม่ดีออกไปแล้ว
อ่า
ทีนี้ใส่หน้าทองสาริกาก็ปองมันก็สมฤทธิ์ผล
อาจารย์รับลงให้ด้วยเหรอ
ลงเฉพาะงานไหว้ครูไม่ลงนอกเวลาเสียเวลาครับ
งานไว้ครูปีหนึ่งครั้งเดียว
อาจารย์จะจัดงานไหว้ครูในช่วง
ไม่เอาเหนื่อย เดือน4ไทย
ปลายมกราปลายมีนาต้นเมษาเดี๋ยวก็จะแจ้งในเพจอาจารย์อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่ะ นอกจากอธิษฐานตอนใส่บาตรอาบน้ำมนต์แล้ววิธีการที่จะป้องกันการโดนของอะไรอีก
ต้องสวดมนต์เพราะมนต์พุทธานุภาพเนี่ยจะช่วยเพราะมีเทวพุทธาคุณเนี่ยอิติปิโสละกันจะมีเทวดาคุ้มครอง
บทสวดอิติปิโส
ง่ายสุดเพราะใครก็ท่องได้
ครับ คุณจะท่องไม่จำเป็นต้องท่องตรงหิ้งพระหรือนั่งสวดท่องในรถท่องตรงไหนได้หมด
ห้องนอนก็ได้ตื่นมาทำเลย108จบ
ครับ
ทำให้เกิดสมาธิสติและเทวดาเขาชอบฟังแล้วเขาจะมาเพราะบทอิติปิโสเนี่ยร่างเทวดานี่เป็นแขก ตัวอ้วนๆนะแขกอินเดีย
คือ อิติปิโสเนี่ยครับเอาง่ายๆท่องเท่าอายุตัวเราก่อน
ได้ดีกว่าไม่ท่องเลย
แต่ถ้าสูตรอาจารย์พงศกร108จบค่ะ
108จบ
ครับ
สูตรผมนี่เท่าอายุก่อน
ได้ไม่เป็นไรเอาเลยทำทุกวันก่อน
เพราะ 108จบเดี๋ยวไม่จบ
ทำทุกวันก่อนออกไป
20 นาที
ครับ
ทำอะไรเราเชื่อพุทธานุภาพจะเกิดขึ้นจริงนะครับเวลามีอะไรสิ่งไม่ดีเนี่ยเทวดาจะให้เกิดลางสังหรณ์กับตัวเรา
ครับผม อิติปิโสเจ๋งตรงไหน
ก็มีเทวดาเป็นแขกก็เห็นอยู่เป็นแขกนี่ลงพุงเลยนะตัวเบลเลอร์นุ่งเขาเรียกอะไรนะกระเบนเหน็บอะจงกระเบนเขาเรียกจงกระเบนเหรอที่แขกหนังพระพุทธเจ้าก็มีนุ่งแบบนั้นอะแต่สีแดง
ครับผม จงกระเบนครับ ครับผม ครับ ครับ
เขามา
คือใช้บทสวดบทนี้นะครับที่จะป้องกันพี่คือไอสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมันป้องกันได้
ใช่
เหมือนง่าย
คือป้องกันก่อนไม่ใช่โดนนะ
ป้องกันไม่ให้โดน
ต้อง ป้องกันก่อนนะครับหรือถ้าผู้หญิงเนี่ยว่าคาถากันหาเนหาไว้ก็ได้
กันหะเนหะ
ๆ
สี่คำหัวใจโจรกันเลยกันเลยกันอย่างเดียว
กันหะเนหะ
ครับไอสิ่งพวกนี้นะครับเชื่อไว้ไม่เสียหลายแต่ถ้าไม่เชื่ออาจจะเสียหาย
กันหาเนหะ ครับ โอ้เสียแล้วโดนไม่รู้ตัวเนี่ยมีแต่ปัญหามานั่งมองดูแล้วเราก็ไม่ได้บอกก็บอกไม่ได้
ถูกต้อง
ครับ
เขาไม่ได้มาให้เราชี้แนะ
เขาไม่ได้ถาม ปกติถ้าเราไปบอกเขาตรงๆนี่เขาว่าอาจารย์เผือก
อย่าไปเผือก หนึ่ง
โดนด่าซะมากกว่า
เนี่ยผีมันก็รู้อยู่แล้วว่าเราเห็นมัน
ครับ
เรารู้มันมันก็เห็นเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมันคือมันอยู่ในร่างคนนั้นอ่ะมันจะทำให้คนนั้นโกรธและเกลียดเรา
ครับ ครับ
เสียเปล่าๆอยู่เฉยๆดีกว่าครับ
คืออยู่เฉยๆดีกว่า ครับผม
ไม่จำเป็นต้องโชว์ขนาดนั้น
โอเคจากนั้นแล้วเนี่ยผมมีพกเครื่องรางไหม
ครับ เครื่องรางก็ขอเป็นเบี้ยแก้ที่คนที่ต้องสำเร็จวิชาเบี้ยแก้จริง
ถ้า เรียก ครับ คือเบี้ยแก้สำนักต่างๆต้องเชื่อว่าเขาสำเร็จวิชาเบี้ยแก้
ใช่ครับเบี้ยแก้นี่แก้โรคระบาดได้ช่วยกันโรคระบาดได้
อาจารย์เคยทำไหม อ๋อนี่
เนี่ยผมเรียนมาผมทำเอง
นี่ทำด้วย
แต่ไม่ได้ทำให้ขายลูกศิษย์คนหนึ่งมีเซนส์นะ
อาจารย์
อยู่ๆมาหา
ได้เท่าไหร่เนี่ย
ไม่ทำไม่ขายไม่ทำขายขี้เกียจทำขายเหนื่อยกว่าจะบรรจุกว่าจะโอ้โหเหนื่อยนะกว่าจะเสก
ไม่ขาย กว่าจะใส่ปลาลอใส่ครับผม
คือเสกเนี่ยวัตถุมงคลเราเสกก็ต้องรู้ของมีพลังไม่มีพลังแล้วพลังแค่ไหน
ครับ ครับ
ไม่ใช่กระเป๋าพ่วงไม่ได้ประโยชน์หรอกผมจับพลังแล้วโอ้โหไม่เห็นมีอะไรเลย
อาจารย์ใช้วิธีจับพลังไง
ก็ใช้ฌาน
ใช้ชา
วิ่งเข้าไปกระทบดูว่าพลังงานหนาไหมเด่นไปทางไหนไม่ต้องเขย่าแบบโยกๆก็ได้ไม่จำเป็นใช้จิตของเรา
อ่า ไม่ต้อง ไอ้ที่เขาเขย่าโยกโยกเนี่ยนะครับเพื่อเขาแสดงให้ดูว่ามันเป็นยังไง
เป็น มันเป็นแล้วแต่สายของครูเขาแต่ละวิชาบางคนก็เอาลูกดิ่งมั่งก็ได้แล้วแต่วิชาเขาสายใครสายมันนะบ้าพระท่าก็ได้
อ่า ไอ้ คือ เออ
ของ
บางคนออกท่าออกทางคือเขาต้องการแสดงให้เราดูว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะเขาจริงๆแล้วถ้าเขาจับอย่างนี้เขาก็รู้อยู่แล้ว
แล้วแต่ สายนั้น ครับผมก็คือ
เขาไม่ต้องออกท่าทางก็ได้
แล้วแต่ครับอันนั้นไม่รู้ผมใช้ฌานเนาะเอาเข้าวิ่งไปจับดูมีพลังไหมพลัง
อ่า
แล้วแต่อัตลักษณ์แต่ละคน
แล้วพลังนี้มีปริมาณเท่าไหร่
ครับ
หนาไหมเก่าไหม
ครับ
แล้วใครเสกบางทีย้อนไปถึงเห็นวันที่เสกด้วย
ครับ
นี่เขาเรียกว่า
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่หลายคนเชื่อ
อาตีตัง ครับผมเอาสายช่องคุณไตรเทพน่าจะเชื่อเยอะไม่ต้องมาหาผมไม่ช่วยเช็คนะผมไม่เอานะ <laughs> บอกก่อน
ต้องเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์
นะครับ มาไม่ครับไม่เช็คพร่ำเพรื่อเหนื่อยมันใช้พลังงานคุณต้องใช้พลังงานวิ่งเข้าไปมันเหนื่อยนะ
เหนื่อย ครับ
จะบอกว่าอันนี้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่ายกตัวอย่างอย่างหนึ่งครูบาอาจารย์ที่สอนวิชาอาจารย์พงศกรมายังโดนของได้เลยคิดว่าเก่งกว่าอาจารย์พงศกรไหมครูอ่ะ
ครับ ของ
คุณไตรเทพพี่ว่าเก่งไหม
ของเข้าเขาของเข้าครัวครูได้
คร
ได้
ูเป็นพระเนี่ยสอน
อ่า
อาจารย์พงศกรมีครูเป็นพระนะคะไม่ได้มีครูเป็นฆราวาส
ครับ
แล้วที่มีชีวิตอยู่นับตีลังกานับนอนนับนั่งนับยังไงก็ไม่เกิน5คนให้เยอะสุดเลย
ครับ
5คนเนาะ
ครูยังไม่รอด
ต้องบอกอย่างนี้อย่าเขาเรียกว่า
โดนทั้งนั้นเลยเกจิระดับดังๆ
อย่าประมาท
อย่าประมาทครับ
อย่าประมาททุกสิ่งทุกอย่างอ่ะความดีจะคุ้มตัวเราแต่มันไม่ใช่ดีอย่างเดียวอยู่คุณก็ดุ่มโอ๊ยฉันทำดีฉันคิดดี
ฉันเก่งฉันเจ๋งอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ
อย่านะ
เขานี่เขาโดนได้ไงกำลังสงสัยอ้าวเพื่อนอาจารย์ก้อยกี้ยังเล่าไม่จบ
จริง
อ่า
ผมอาบน้ำมนต์ไปเสร็จ ตี 3 ตี 2กว่า
ครับ
ระเบิดตุ้มบนหลังคาบ้านอย่างเงี้ยมันอยู่ตรงนี้เลยเหมือนหม้อแปลงระเบิดที่มันดังมาก
อ่า ครับ
ผมใส่เช้าไปรู้แล้ว
อ่า
เช้าไปรู้ไม่มีอะไร
ครับ
ขามข้างบ้านแล้วมากบอกไม่เห็นได้ยินวันแรกดังมากคืนนั้นอะ
ครับ
แล้วคืนที่2เบาลงคืนที่3เบามากแล้วที่4ก็ไม่มี
ครับ ครับ
ของมันตีกลับมา พอไอ้หมอใสที่ทำมาเนี่ยมันก็ดีดกลับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่มีวิชาไม่มีครูบาอาจารย์มีศีลคุ้มตัวเข้าตัวเราแล้วใครจะแก้ให้
อืม
หมอคุณจะแก้คุณต้องป้องกันตัวเป็นถ้า
เทป
ครับ
คุณไม่เหนือกว่ามันนี่เสร็จนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะจำชื่อลูกค้าได้ละเทปนี้ถ้าคุณมนดูอยู่เนาะที่อาจารย์พงศกรแ
หมอใสเนี่ย อ๋อคุณมน
คุณมน
ผู้หญิง
ก้ดวงไปให้
ครับ
ไม่ใช่แก้ดวงแก้ของไปให้
ครับ
อันนี้เป็นเพื่อนของคุณนุ่นอีกทีหนึ่งพามาคุณนุ่นนี่เป็นลูกศิษย์อาจารย์พงศกรแต่เขาพาเพื่อนมาเป็นความโชคดีถือว่ามีบุญ
ครับ ครับ
ปีแรก
วาสนาต่อกันมาปีแรกอาจารย์พงศกรเห็นโดนของมาเชื่อไหมว่าผู้หญิงตัวไม่ได้ใหญ่อะผู้ชายหุ่นอย่างนี้นะคะทั้งหมด 4คนใช่ไหมวันนั้นรวมอาจารย์
ครับ
ลูกศิษย์
พงศกรอาจารย์พงศกรเหยียบไว้นะ
อ่า
เหยียบไว้ก่อน1คนแล้ว
ไปดูคลิปเก่ามี
ดูคลิปเก่า
มีเหรอ
ในเฟซ
อ่ะมี
มีเหรอ
มีเฟซสดถ่ายทอดสดวันไหว้ครูทุกครั้ง
4คนน่ะกดเอาไม่ลง
เดี๋ยวเราจะไปผมทางช่องจะไปทำคลิปถ่ายทอดสดว่าไม่ใช่บันทึกเทป วันไหว้ครู
<laughs> เอาไม่ลง
คือวันไหว้ครูนะครับที่ไปนะครับถ้าใครศรัทธาไหนไปอันนั้นเพื่อที่จะไป
ใช่ครับ
คือครูเนี่ยต้องทำดีให้อยู่แล้วไม่มีใครครูคนไหนเอาของใส่ลูกศิษย์
ใช่คือเดี๋ยวนะมันต้องไปดูว่าคุณไปไหนอย่างเคสนี้คุณมนเนี่ยเขาไปสำนักหนึ่งมาปู่ฤาษี
อ่า อ่า
ทางภาคอีสานใช่ไหม
อ่า
จำไม่ได้แล้วมันนานแล้วเนาะ
โดนของมา
นี่คนนี้โดนเหรอ
ไม่ใช่คุณมน
ไม่ใช่คุณมน
คุณวนไปที่หนึ่ง
พอดีนึกขึ้นได้ก็เลยยกตัวอย่างให้ฟัง
เขามาปีแรกเลยปกติปีแรกผมจะไม่ช่วยหรอกนะผมก็ดูอ้าวมันโดนโอ้โหแวบไปแวบมาเอาวะ
เล่นกันนานอยู่
โอ้โหเป็นชั่วโมงอะไร
ครับ
ชั่วโมงกว่าทีนี้ผมก็มองบอกให้เขาไปหยิบเศียรพระราหูมา
พระราหู
ครับ
โหน้องเลิกลักเลิกลักเลิกลัก
กลัว
กลัว
ครับ
คือเขากลัวอ่ะก็ทำการเสร็จ บอกจะออกก็ไม่ยอมออกเราก็
ครับ
ผีเวลาเขาสั่งมามันจะไม่พูด ไอ้วันนั้นเราก็ลืมไปลืมเปิดปากไม่เหมือนเคสที่ไปโคราช
อ่า ครับ
แล้วก็คือเขาจะเย็บสั่งปากก็ผีคนที่ใจโหงนะ
เดี๋ยวผมจะตามไปดูวิธีกรรมของอาจารย์ให้มากขึ้นนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามทางช่องนะครับ
ครับ
ทำให้รู้นะครับไม่ได้ทำให้เชื่อ
ครับ
ทำให้ดูว่าอาจารย์เนี่ยทำยังไงไอ้ใครไม่เชื่อเนี่ยนะครับไปดูทั้งช่องอื่นเลยช่องนี้ทำเพื่อให้เชื่อให้
ให้ดู
ดูว่าจะเป็นยังไงว่าคือความเชื่อเนี่ยครับมันหลากหลายนะครับผมไม่เคยปฏิเสธความเชื่อทุกกลุ่ม
เชื่อได้
ครับ
อ่า
อย่างงมงาย
อย่างงมงายถูกต้อง
อ่า ครับ
เราต้องมีสติในการพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ ครับ
ค่ะ
โหแต่เคสคุณมนนี่โอ้โหเล่าได้เป็นชั่วโมงอะมหัศจรรย์กลับไปแล้วเจออะไรอีก
มันไม่ใช่แค่นั้น
ครับ
โชคดีมากเลยโอ้โหอย่างกับถูกหวย
มันไม่ใช่แค่นั้นเอาของออกให้แล้วนะง่ายๆนะ ปั้มกันแบบอยู่นานแล้วก็มีเราดีนะว่าเรามีวิดีโออัดเอาไว้แล้ววันรุ่งขึ้นอ่ะเขาโทรมาหาอาจารย์หนูอย่างกับไปออกศึกสงครามมามันเกิดอะไรขึ้นก็เลยส่งรูปให้เขาดูเนี่ยคือใครไม่ใช่ตัวเขาอ่ะ
คนโดนของไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว
ไม่
ตอนที่ของมันขึ้นนะไม่รู้ตัว
คือส่งรูปให้เขาดูอ่ะเขาตกใจอ่ะว่านี่คือใครเนี่ยหน้าผีชัดๆไม่ใช่หน้าเขานะเขาก็หน้าตาดีนะ
ครับ ครับ
นอกจากนั้นกลางคืนนาง
เพื่อน
นางกลับบ้านเอาเล่าย่อๆนิดนึงแล้วกันเนาะนางกลับบ้านบอกนึกยังไม่รู้จะกลับบ้านให้ได้แฟนบอกว่าไม่ต้องกลับหรอกเพราะว่าจะไปกินเหล้าต่อกับเพื่อนแถวแถวแถวเดียวกันกับที่ไหว้ครูมันถนนเส้นเดียวกันไม่รู้นางจะกลับเสร็จนางก็บอกว่าเอากระเป๋าเนี่ยไม่เคยหยิบมาใช้เลยเป็นปีแล้วหยิบใบใหม่มา
อ๋อ เปลี่ยนกระเป๋า กระเป๋าสะพายเปลี่ยนใบใหม่
เออ
สะพายมาเสร็จแล้วไปแล้วเกิดแฟนเกิดเมาค่ะขับรถย้อนสอนเขาบอกเหมือนฟาสเจ็ดเลยตำรวจเป็นสิบขับตามประกบ เขาบอกนึกว่าวันนั้นตายแล้ว คืออธิษฐานเลยอาจารย์พงศกรช่วยหนูด้วย ทีนี้ตำรวจปาดหน้าล้อมรถเหมือนจับยาบ้าพอลงมาปุ๊บเขาขอยัดเงินให้ตำรวจ10,000ตำรวจไม่เอา
อ่า
ตำรวจต่อรองก็ไม่เอาตำรวจบอกขึ้นรถ
ไปโรงพักอย่างเดียว
วันนั้นคิดว่าถ้าโดนจับนี่โดนกี่คืน
อ่า
ขึ้นรถทีนี้เขาบอกก่อนขึ้นรถนะเขาหันหลังแล้วอะ นึกถึงอาจารย์พงศกรเขาพูดเลยว่าอาจารย์พงศกรครูบาอาจารย์พงศกรช่วยหนูด้วย เขาพูดแค่นี้แล้วเขาก็ยกมือสาธุท่วมหัวหันมาปุ๊บตำรวจบอกขอ3,000งงไหม 10,000ไม่เอาอะ
หมื่นไม่เอา
งงด้วยนะอันนี้เขาเล่าให้ฟังทุกคำพูดเป็นความจริงนะ
โอ้โหตำรวจวิ่งจับ ย้อนสอนมาแล้วก็รถวิ่งเลนโอ้โหอย่างกับหนังในหนังเลยนะ
เขาบอกว่าตำรวจขึ้นคล่อมแล้วเขาเตรียมที่จะขึ้นไปกับตำรวจแล้วอะ
เขาลื้อค้นหมดรถหมดเลยกระเป๋านี่โชคดีที่กระเป๋าเปลี่ยนนะ
เขาบอกเขาเปลี่ยนกระเป๋าเพราะว่าในนั้นมีโพยหวยเขาไปดู
เพราะเขา โพยพอแล้ว
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมจะให้เป็นความรู้หน่อยนะครับ
บานเลยอ่ะ
ใช่
ใครที่พกโพยหวยนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับ
ตอนนี้ไม่ผิดแล้วเหรอ
ไม่ผิดตั้งแต่ต้นแล้ว
เป็นตัวเลขเหรอ
เดี๋ยวผมจะให้ความรู้นะครับโพยหวยมีคุณสมบัติเหมือนไพ่
อ้าว อืม
คุณพกไพ่เนี่ยไม่ผิดกฎหมาย
อืม
ลูกไฮโลฮาโลไม่ผิดกฎหมายแต่
อืม
พกเราพกโพยหวยไม่ผิดกฎหมายนะครับ
เฮ้ยมันระบุชื่อมียอดเงิน
ไม่ แล้วมันต้องหาคนที่นทวุฒิผมเป็น
ต้องหาตัวเจ้าภาพของใช่ไหม
ตะนี่เป็นเจ้ามือ
อืม
ของพกโพย
ค่ะ
ถ้าคนนี้กับคนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันจบ
อืม
แล้วถ้าผมไปพกเอาไปส่งปุ๊บผมไม่มีเงินให้จบ
อืม
ไม่เป็นความผิดสำหรับคนที่พกโพยหวยนะครับ
อืม
โอ้ยโพยเขาเยอะมากเลยเต็มกระเป๋า
ไม่ ไม่ใช่ไม่ผิดกฎหมาย
เหรอ
สู้ก็หลุดสู้ก็หลุดสู้หลุด
อ๋อ
ทีนี้
แต่ครับเราไม่รู้กฎหมาย
อ๋อก็เลยกลัวกัน
จะบอก
โกยกลัวกัน
อืม
ทีนี้จะบอกว่าเขาบอกว่ามันมีมากกว่านั้นอีกนะคนนี้
ครับ มีอย่างอื่นด้วย
คือ เรียกว่าบุญวาสนาจริงๆก็บอกว่า
อืม
คือตำรวจขึ้นคล่อมแล้วเขาแยกกับแฟนแล้วคนละคันกำลังจะขึ้นหันไปตำรวจหันมาปุ๊บเอามา 3,000 คือจบเลยเขาบอกโหฟ้าสว่างเลยให้ไป 3,000 นี่คือหายเมากันหมดเลยอะ
กลับไปขายของดีโอ้โห
กลับบ้าน นะคะคือเขาจะช่วยแม่สามีอ่ะเปิดร้านขายของชำเปิดเช้ามาปุ๊บหน้ายังไม่ล้างฟันก็ยังไม่แปรงมีแต่คนชมว่าเขาสวย
ครับ
สวยขึ้น
<laughs> ไปลงหน้าทองมาไปงานไหว้ครูมา
คือหน้าทองวันลงไปแล้วน่าจะผ่อง
ของขายดีขึ้น
ในวันไหว้ครูมีกิจกรรมอะไรบ้างครับอาจารย์ มีอะไร
ก็บวงสรวงปกติอะค่ะไหว้
ก็บวงสรวง
บวงสรวง
ครูตอนเช้า
ไหว้ครูงานไหว้ครูเนี่ยทุกครั้งที่คุณไปเนี่ยบางคนไปแล้วผิดจุดประสงค์
อ่า
เขาไปเรียกเขาไปเที่ยวกัน
อ่า
เขาไปเที่ยวกันทั้งนั้นเลยนะ
วันไหว้ครูเนี่ย
ส่วนมากแล้วที่เขาไปกันนะ
อย่าไปนะครับถ้าไปเที่ยวคุณนอนอยู่บ้านเลย
ใช่เขาไม่รู้ไงที่เขาไปก็เขาผมถามว่าเคยไหว้ครูไหม
อ่า
แค่ไปมอง
ไปร่วมพิธีเรียบร้อยเลยเนี่ยไปงานไหว้ครูงานนั้นวันนี้คุณเป็นยังไงมีขันครูไหมไม่มีก็ไปยืนร่วมเขาเผลอโดนของกลับมาด้วยนะ
ไม่ต้องไป อย่าไปนะครับถ้าไปเพื่อไปร่วมพิธีไปดูเป็นแรงบันเทิงไม่อย่าไป
เพราะอะไร ใช่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะของมันจะหลุดจากคนนึงจะไปอยู่อีกคนนึง
ครับ
มันจะโดนไอ้คนที่ไม่มีป้องกันตัวก่อนแน่นอนครับเพราะไอ้ขันครูคือเครื่องหมายของการป้องกันตัวสักการะครูเทวดาเวลาไอ้ที่เทวดาลงมาเนี่ยรัศมีกายเขาเวลาสว่างเนี่ยออร่าไอ้สิ่งที่ไม่ดีจะดิ้นออกไปเมื่อดิ้นออกไปมันจะไปอยู่ตรงไหน
ครับ
ใครเป็นลูกศิษย์อาจารย์พงศกรเคยมางานไหว้ครูเม้นมาหน่อยเวลาอาจารย์พงศกรเนี่ยทำพิธีคุณได้จับสายสิญจน์ทุกคน
ครับ
อันนี้ไม่ได้สดบันทึกเทป
อ๋อ
อ๋อ
อาจารย์พงศกรอ่ะเขาจะ ให้จับสายสิญจน์ทุกคน
ครับ
นอกจากนั้นมีการป้องกันมีพานครูนะคะของเราไม่ใช่ร่างทรงบอกก่อนเลยว่าลูกศิษย์อาจารย์พงศกรเนี่ยเป็นร่างทรงหลายคน
ไม่ใช่ร่างทรง
อ่า
ซึ่งวันนี้ยังคุยกันอยู่ไม่เคยได้ลงทรงเลยนะคะในงานห้ามลง
ห้ามมาลงในงาน คุณต้องมีสติคุณไม่มีสติถึงหลุด
คือเรา
บอกตรงอ่ะ
ไหว้ครูไม่ใช่ร่างงานร่างทรงของอาจารย์พงศกร
แต่โดยปกติเราไม่สนับสนุนอยู่แล้ว
ไม่ใช่
ครับผม
เรามาทางสายขาวหมด
ถ้าใครไปงานไหว้ครูร่างทรงมันมีหลายสำนักที่ทำ
ใช่
ค่ะ
คุณก็ไปสำนักนั้น
ไปเหอะไปยุ่งที่อื่นอย่ามายุ่งกับผมร่างทรงนะครับถ้าจะลงองค์ไม่ต้อง
ครับ ครับผม ครับ
เพราะผมสายเทวดาเอางี้ผีก็ไม่เลี้ยงนะครับอย่ามายุ่ง
ครับผม
เอาง่ายๆเนาะนอกจากการที่เราจะต้องมีของเครื่องรางป้องกันตัวทำตัวมีมงคลการเลือกคบคนก็สำคัญ
ใช่
ครับ
เพราะหลายๆคนที่โดนของหรือยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้พูดตรงๆนะคุณเองคุณก็ไม่บริสุทธิ์ใจคุณก็อยากจะไปสัมผัสพวกสายดำเหมือนกันพอมันมีนั่นนี่นิดหน่อยมันมาเองเหมือนคบเพื่อนไม่ดีอะเอาอย่างนั้นน่ะ
มันจะนำพาสิ่งไม่ดีเข้าตัว
ถูกต้อง
โอ้ย
คุณคิดดูดิคนเราอะถ้าคิดบวกทำดีเขาเรียกว่าพลังงานดีๆมันจะดึงเข้ามาคุณคบคนดีคนดีๆก็พาคุณไปในทางที่ดีถูกไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง
ติดตามความเคลื่อนไหวของอาจารย์ก้อยอาจารย์พงศกรได้ที่เฟซ อะไร
เฟซอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับที่มีลูกพุนชมพู่อยู่บนหัวเฟซนะครับที่อาจารย์ดูดวงให้เหมือนกัน
ครับ และ ก็อาจารย์ก้อยเฟซอะไร
เฟซเดียวกัน
เฟซเดียวกัน
ครับ
ก็ติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเลขนำโชคอะไรไปทางนั้นนะครับผมทำให้เป็นพอทำเนาแนะนำเฉยๆให้เป็นเนี่ย
ครับ ให้ไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณ
ไม่ต้องใช้วิจารณญาณกันดูเลยนะครับ
โป
โตกันแล้ว
โตกันแล้ว
รดปั่นจักรยานในการรับชม
คือโตกันแล้วนะครับไม่ต้องใช้วิจารณญาณครับอันไหนที่เป็นความสุขทำนะครับ
ครับ
แต่อย่าให้มันเป็นความบนความทุกข์คนอื่น
ถูก
ค่ะ
และความทุกข์ของตัวเอง
ต้อง
ทำไปครับ
ครับ
ชีวิตมันไม่ได้ยืนยาวอย่างที่เราคิด
ใช่
อะไรอะไรสุขอะไรอะไรเป็นบุญอะไรนั้นทำจิตใจให้สบาย
ครับ
ไปงานไหว้ครูไปจริงๆนะครับอย่าไปดู
ไปจริงๆคือคุณต้องมีพานครูของเขาขันห้านะครับ
ครับ พันครูขันห้ามันก็ไม่กี่ตังหลักร้อยเท่านั้นเนี่ยครับแต่ละที่แต่ละที่ไม่แพง
ครับ ครับ ของผมพันหน่อยหน่อย
พันอาจารย์พันหน่อยๆเหรอ
ใช่
เพิ่งขึ้นมา
ครับต้องขึ้น
พี่พึ่งมา ต้องขึ้นเหรอ
เพราะว่า
มันมีค่าใช้จ่ายครับ
ไม่บางคือเอาง่ายๆอาจารย์พงศกรไม่ได้เรียกอะไรจากลูกศิษย์เลย
ครับ ครับผม
มันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ
ก็ติดตามว่าจะกำหนดการไหว้ครูหรืองานบุญงานแก้ชงอะไรเนี่ย
เนาะ
ครับ
เข้าไปทางเฟซของอาจารย์เลยนะครับ
ครับ
ของผมก็เจอเมื่อไหร่ก็ทำคลิปเมื่อนั้นนะครับ
ครับผม
ถ้าไม่เจอก็
ไม่ได้ทำ
รอไป <laughs> แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ